ฉายให้เห็นภาพรวมของผมอาจจะเรียกว่าผู้ต้องหา ที่เป็นนักโทษทางการเมือง
ครับ
ผู้ต้องหาในคดีการเมืองหน่อยแล้วกัน สถิติมันมากขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับที่ศูนย์ทนายดูแลรับผิดชอบอยู่
คือ ถ้ารายละเอียดแล้วโดยรายละเอียดหรือถูกต้องเนี่ยตอนนี้มันก็ตัวเลขมันก็ขึ้นลงนะ
ครับ อืม
มันก็มีคดีที่เกี่ยวกับคดีการเมืองว่างั้นเถอะ
ครับ
ตั้งแต่ในช่วงปี63มาเนี่ยก็ประมาณ 1,500 กว่าคดี
ครับ
ถ้าเน้นเฉพาะคดี112เนี่ยมีประมาณ250กว่าคดี
อา ครับ
ถ้าเน้นผู้ต้องหาผู้ต้องขังทางการเมืองที่ยังต่อสู้คดีอยู่แล้วไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยประมาณ 47-48 คน ที่ขออนุญาตประกันตัววันนี้ก็ไปขออีกคนก็ยังไม่ได้
ครับ
แล้วก็ยังต่อสู้อยู่คือในชั้นต้นก็ไม่ได้อุทธรณ์ก็ไม่ได้ฎีกาก็ไม่ได้ ยังมีอยู่ประมาณ40กว่าคน
ครับมันมีนัยยะอะไรไหมว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะช่วงปีนี้แหละนักโทษที่เรียกว่าเป็นคดีมาตรา112หรือว่าคดีทางการเมืองอาจจะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าหลากหลายคดีเริ่มพิพากษากันแล้ว
ผมก็เห็นอย่างนั้นนะ
ครับ
คือถ้าพูดกันแบบไม่โกหกตัวเองพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลย คือกระบวนการพิจารณาคดีในศาลไทยเนี่ย
ครับ
ถึงแม้เราจะพูดยังไงก็ตามผมขอใช้สิทธิวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่า สถาบันตุลาการก็เป็นหนึ่งในอำนาจ ตุลาการซึ่งก็บอกแล้วใช้อำนาจอธิปไตยทางตุลาการแทนเราอ่ะ
ครับ
เราวิพากษ์วิจารณ์คุณเศรษฐาได้เราวิพากษ์วิจารณ์สสได้ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ผู้พิพากษาตุลาการได้
ครับ
คือผมคิดว่า ตุลาการเนี่ยไทยเนี่ย ยังขาดความลึกซึ้งในหลักกฎหมาย และอาจจะขาดความกล้าหาญ
อืม
ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ครับ
คือถ้า หลักที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือหลัก ที่เรามีไว้ในกฎหมายอาญาและในรัฐธรรมนูญไทยตลอดว่า ผู้ที่ถูกกล่าวหาผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญา หากยังไม่มีการตัดสินคดีถึงที่สุดว่าเขาเป็นคนผิดต้องปฏิบัติต่อเขาเหมือนผู้บริสุทธิ์
อา
สิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราวถือเป็นหลัก
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าเพียงแต่ถูกตำรวจกล่าวหา ถูกอัยการฟ้อง
ครับ
อยู่ในกระบวนการต่อสู้คดี ต้องให้เขาได้รับปล่อยตัวชั่วคราวเรียกปล่อยตัวชั่วคราวมันผิดนะความจริงขังเนี่ย
อา
กฎหมายห้ามขังด้วย
ครับ
ขังไว้มันต้องมีเหตุจำเป็นใช่ไหมเหตุจำเป็นอันนี้มันไปอยู่ที่ดุลพินิจแล้ว
อืม ครับ
เวลาคุณมีคดีความผมพูดเสมอว่าเวลามีคดีความวันก่อนก็พูดกับช่องหนึ่งว่าคนไทยเวลามีคดีความแล้วไปถึงศาลแล้วต้องประกันตัว
อา
ประกันตัวได้ดีจะอกดีใจเลย
ครับ
ใช่ไหม
ทั้งที่มันเป็นสิทธิพื้นฐาน
มันเป็นสิทธิพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ
มันไม่ใช่ของขวัญผมใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืมๆ
มันเป็นเรื่องที่คุณต้องได้อะ
ครับ
ไม่ใช่มีใครมาทรงโปรดให้คุณได้ไม่ใช่อะเพราะฉะนั้น ถ้ามีเหตุจริงๆไม่ให้ประกันผมเห็นด้วยในประเทศคือมีนักการทูตอะไรต่างๆมันเคยมาถามเรื่องประกันตัวผมบอกในประเทศของคุณก็มีคนที่ไม่ได้รับการประกันตัว แต่วิธีพิจารณามันแตกต่างกัน
ครับ
ไอ้นี่เด็กเล็กเนี่ย มันโดนกันไปหมดแล้วไม่ให้ประกันตัวเพราะกลัวอะไรครับ คำสั่งศาลเขียนเลย กลัวที่จะไปกระทำความผิดข้อแรกเลยความผิดที่ถูกกล่าวหาเป็นความผิดที่ มีโทษสูง
อืม
ใช่ไหมอันที่หนึ่งมีโทษสูงนะ
ครับ
แล้วมีพฤติการที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสังคมทำให้เกิดความวุ่นวายเฮ้ยนั่นมันเป็นข้อกล่าวหา
อืม
ตำรวจตั้งใครก็ได้
ครับ
อัยการฟ้องข้อหาอะไรก็ได้ใช่ไหมเหมือนกับผมยกตัวอย่างเรื่อยเสมอว่าถ้าหากเป็นลูกของเจ้า ใหญ่นายโตหรือลูกท่านหลานเธอหรือลูกผู้พิพากษา
ครับ
ถ้าเกิดตำรวจเข้าไปกล่าวหาว่า ไปข่มขืนเด็กอายุ2 ขวบ
อา
แล้วมันไม่จริงอ่ะในความรู้สึกเราเป็นพ่อแม่ แต่นี่มันข้อหาแย่หนักนะ
อืม
ก็ข่มขืนกระทำเราเด็ก2 ขวบอ่ะ
ครับ
เสื่อมเสียต่อสังคมไหมเสื่อมเสีย
อา ครับ
จะหลบหนีไหมอย่างนี้ต้องหลบหนีที่วะ
เออๆเออ
ทำไมให้ประกันตัว ผมถามก่อน
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ น่าสลดใจ ผมถึงบอกว่าเราต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมดังที่บุ้งเขาเรียกร้องปฏิรูปตั้งแต่ระบบการศึกษากฎหมาย
ครับ
ตั้งแต่การคัดเลือกคนเข้าเป็นผู้พิพากษาแล้วต้องให้ศาลเป็นอิสระ คำว่าเป็นอิสระไม่ได้แปลว่าวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้
ครับ
หมายว่าการตัดสินของผู้พิพากษาตุลาการในแต่ละคดีเนี่ยจะต้องปราศจากอำนาจ ที่มาบังคับเขา
ครับ
แม้แต่ผู้พิพากษาด้วยกันก็บังคับกันไม่ได้
อืม
อันนี้เป็นหลัก ซึ่งธรรมนูญศาลยุติธรรมก็บอกอยู่แล้วว่าผู้พิพากษามีอิสระ การบริหารงานคุณเป็นอธิบดีศาล คุณสามารถบริหารได้แต่คุณไปสั่ง
อา
สำนวนไปสั่งอะไรไม่ได้นะ
ครับ
ครับ
อ๋อก็มองว่าต้องปฏิรูปคือมองแบบนี้ว่าคดีความต่างๆผมอาจจะยก112มาพูดคุยแล้วกันนะครับก็หลากหลายเรื่องหลากหลายแนวในทางสังคมมาตรา112ดูจะเป็น มาตราที่ถูกพูดถึงแล้วก็มีเป็นตัวแปรสำคัญในคดีของคุณบุ้งเองก็แล้วแต่
ครับ
ในคดีของผู้ต้องหาเองก็แล้วแต่รวมถึงพรรคการเมืองเองก็แล้วแต่ก็ถ้าจุดพลิกผันสำคัญเนี่ยก็คือมาตรา112ตลอด
ครับ
ทนายด่างมองยังไง
คือผมมองอย่างนี้นะว่ามาตรา 112 ก็เป็นกฎหมายอาญาธรรมดาทั่วไป มีจุดมุ่งหมายที่จะปกป้องประมุขของรัฐซึ่งก็มีกันทั่วไปแต่เราต้องมาดูความหลักความสมเหตุสมผลของมัน
ครับ
ใช่ไหมฮะโทษ เช่นจริงๆแล้วมาตรา 112 เนี่ย เดิมเนี่ย ขั้นสูงโทษไม่เกิน 7 ปี
ครับ
ก่อนเหตุการณ์ 6 ตุลา
อา
19 ก่อนหน้านั้นยิ่งน้อยกว่า
ครับ
แต่เราพูดเฉพาะตอนที่ผมโตขึ้นมา ปี 2519 ที่เกิดเหตุการณ์ล้อมฆ่า
ครับ
ที่ธรรมศาสตร์ 6 ตุลา 19 นั่นน่ะโทษสูงสุดคือ 7 ปีไม่มีโทษขั้นต่ำ แต่พอหลังรัฐประหารของพลเอกสงัดชลออยู่ที่ร่วมก่อการรัฐประหารก็แก้เป็น 3-15 ปี แล้วเขียนกฎหมายก็เขียนคลุมเครือว่าผู้ใดดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย ซึ่งคำว่าดูหมิ่นเนี่ยมันเบากว่าอาฆาตมาตร้ายเยอะ
อืม
แต่ ก็จะต้องลงโทษ3อย่างขั้นต่ำต้อง3 ปี
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าความสัดส่วนการลงโทษก็ผิดละ เป็นกฎหมายอาญาธรรมดาแก้ไขได้แก้ไขโดยวัตถุประสงค์เพื่อจะปกป้องประมุขของรัฐ การปกป้องประมุขของรัฐโดยเกินเลยไปจากความเป็นจริงทำให้ประมุขของรัฐเสียหายด้วย ผมมีความเห็นว่าถ้าทางหลักนิติ ปรัชญาเนี่ย กฎหมายมันควรจะสมเหตุสมผล
ครับ
การเพิ่มโทษไม่ได้เป็นการแก้ปัญหา ยกตัวอย่างเช่นแต่ก่อนยาบ้าเป็นยาเสพติดระดับ2ระดับ3พอเป็นระดับ1ปุ๊บ แล้วมีโทษถึงประหารชีวิตจากเดิมไม่เป็นไม่มี ยาบ้ากับเยอะขึ้น เหตุผลมันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจาก ความเป็นจริงของสังคมไม่ใช่เขียนกฎหมายแล้วจะมาปราบปรามยาเสพติดได้
อืมๆ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เหมือนกันน่ะมีคนเรียกร้องว่าให้เอา ถ้าผู้ใดมีปืนเถื่อน ให้ขึ้นประหารชีวิตเลยแบบมาเลเซียหรือสิงคโปร์
ครับ
ผมถามว่าประเทศไทยเนี่ย นอกจากปืนเถื่อนจะไม่น้อยลงแล้วเนี่ย จะสร้างรายได้ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐในการโขกเงินมากขึ้นหรือเปล่า
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะงั้นว่าเอาปืนให้รื้อนะ เดิมเคยเรียก 30,000 นี่ 500,000 เลย
ครับ
มาเลเซียสิงคโปร์เขาไม่ได้แก้ปัญหาปืนเถื่อนโดยการออกกฎหมายประหารชีวิตอย่างเดียว เขาปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้คน
ครับ
เขาลดปัญหาอาชญากรรม เขาแก้ไม่ให้คนไปเป็นโจรประเทศเขาถึงเจริญรุ่งเรือง ถ้าเราคิดเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาปัญหา112เหมือนกันนะ ผมคิดว่าการที่จะ ผมเองเป็นคนที่ สนับสนุนให้มีกฎหมายปกป้อง ประมุขของชาติ
ครับ
ในหลวงก็ดีท่านอยู่เหนือการเมืองอยู่แล้วใช่ไหมแต่วิธีปฏิบัติเนี่ยหนึ่งมันจะไม่ต้องทำให้ท่านเสื่อมเสียด้วย <coughs> จำได้ไหมฮะร.9 <coughs> ขอโทษนะ <coughs> ท่านพูดเสมอว่าไอ้มาตรา112เนี่ย คนที่เสียหายคือในหลวงนะ ไม่ใช่คนอื่นใครจะไปกล่าวหาถูกไหมฮะท่านพูดถูกมากที่สุดเลย
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนไทยก็นับถือในหลวงอยู่แล้วอะ
ครับ
แต่บางคนก็ไปแอบอ้างเอาประโยชน์ทั้งเราเห็นในอดีตเยอะแยะที่มีคนกล่าวหากันว่าไอ้คนนั้นไม่รักชาติไม่รักศาสตร์กษัตริย์เอาไปประหารชีวิตมีการก่อรัฐประหารเพราะอ้างว่ารัฐบาลชุดนี้ เป็นกบฏไม่เป็นคนที่ไม่ ล้มเจ้าหรืออะไรก็ว่าไป
ครับ อา
สังคมไทยมันถึงเกิดความขัดแย้งเพราะ ผมคิดว่า สถาบันน่ะท่านไม่รู้เรื่องอะไรหรอก คือท่านไม่ได้มาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้
ครับ
นี่คือเป็นเรื่องของคนที่จะไปแสวงหาประโยชน์และไปอ้างท่านเพื่อเป็นการต่อสู้ทางการเมืองเพราะฉะนั้นมันควรจะมีมาตรการในการใช้กฎหมายสำหรับการ ปกป้องประมุข
ครับ
ผมเองยืนยันว่าผมเห็นด้วยกับการไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคใดนะแต่ผมมีความเชื่อว่า
ครับ
น่าจะมีการปรับปรุง แก้ไขมาตรา
ครับ
112
โดยมุมมองของทนายด่างคือปรับปรุงยังไงว่าแยก หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายออกจากการลดโทษหรือยังไงบางคนมีข้อเสนอเยอะแยะมากมายในมุมมองของทนายความส่วนตัวก็ได้ครับส่วนตัว
คือในความเห็นผมเนี่ยหนึ่งก็เอาเรื่องโทษก่อน
ครับ
คือผมคิดว่าโทษเนี่ยควรจะมีสัดส่วนของการลงโทษ
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้ยกตัวอย่างทั่วไปนะเช่น คนลักทรัพย์เนี่ยถ้าเราไปประหารชีวิตหมดเนี่ยคนตายครึ่งประเทศแล้วเพราะคนมันลักทรัพย์เยอะ เขาก็ถึงลงว่าไม่เกิน3 ปีไม่เกิน5 ปี
ครับ
การหมิ่นประมาทดูหมิ่น หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์เนี่ยหรือองค์รัชทายาทเนี่ยสัดส่วนการลงโทษน่าจะปรับปรุงอย่างน้อยที่สุดก็เหมือน6 ตุลาก่อน6
อืม
ตุลาก็คือ7 ปี
ครับ
คือผมคิดว่าก็เป็นตัวเลขที่ต้องมาคุยกันว่าเหมาะสมไหมใช่ไหม
ครับ
แต่มันทำได้อยู่แล้วสองก็คือว่า วิธีปฏิบัติคือไม่ต้องสลับซับซ้อนมากผมคิดว่า เพียงแต่ในการบังคับใช้เนี่ย การพูดถึงในหลวงไม่ใช่การหมิ่นประมาท
อืม
ไม่ใช่การดูหมิ่นเสมอไป
ครับ
การวิพากษ์วิจารณ์หรือการปรับปรุงเพื่อต้องการให้ ระบบ มันอยู่คู่กับประเทศไทยในสังคมสามารถทำได้เพราะฉะนั้นในการพิจารณาว่าการดูหมิ่นหมิ่นประมาทคาดมาร้ายมันน่าจะแยกออกจากกันอย่างที่ฉันถาม
ครับครับแยกออกจากกันรวมถึง7ปีไม่แน่ใจว่าเป็นจำนวนนี้
เป็นตัวเลขที่เหมาะสมหรือเปล่าแต่ว่าก็ต้องมาคุยกัน
หรือเปล่า ควรมีขั้นต่ำไหมครับในมุมมองของทนายความ
ขั้นต่ำของโทษนะ
ครับ
อันนี้คงต้องคุยกันผมไม่มีความคิดเห็นส่วนตัวตรงนี้เพราะว่า
อืม
ผมรู้สึกว่า ของที่มีอยู่เดิมอ่ะมันก็มีเหตุมีผลอยู่แล้ว
ครับ
แต่ที่สำคัญมากกว่ากฎหมายคืออะไร ผมว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่ากฎหมายคือ องค์กรที่บังคับใช้กฎหมายตำรวจ
อา
อัยการศาล
ครับ
ถ้าเรามีความเข้าใจแบบนี้ ท่านรู้ไหมว่า คดี ที่ถ้าถูกกล่าวหาว่า ผิด112เนี่ยไม่ว่าเองจะถูกหรือผิดก็ตาม อัยการสั่งฟ้องหมด
อืมทุกคดีเหรอ
0% ที่สั่งไม่ฟ้องที่ผ่านมา
อ๋อครับ
แต่ว่า เร็วๆนี้ปลายเดือนพฤษภาอาจจะมีคดีหนึ่งที่สั่งไม่ฟ้องที่เขา
อ๋อๆ
ขอความเป็นธรรมอยู่
ครับๆๆ
คือประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นได้เสมอผมถึงพูดว่า
อา
มันไม่ได้อยู่ที่กฎหมาย
อ้อ
112หรือ113หรือ 116มันอยู่การบังคับใช้กฎหมาย
ครับ ผมสนใจประเด็นเมื่อสักครู่ <chuckles> พี่ด่างแป๊บนึงนะคือตามสถิติของศูนย์ทนายเนี่ยคือ 0% ที่สั่งไม่คือสั่งฟ้องหมด
สั่งฟ้องหมด ครับ
คือมีเพียง 0% เท่านั้น
ครับและเป็นการพิจารณาคดีการพิจารณาสำนวนเนี่ย
ครับ
ของอัยการเนี่ยถ้าเป็นคดีมาตรา112ต้องขึ้นไปสู่ผู้บริหารสูงสุดเป็นคนสั่งอัยการทั่วไปไม่มีอิสระ
ครับ อา แต่ว่าปลายเดือนนี้มีคดีสำคัญเกี่ยวกับ 1
มีคดีสำคัญเกณฑ์112
ครับผมพูดเลยคุณผู้ชมก็คุณทักษิณชินวัตรนะครับ
คงใช่มั้งผมก็ได้ยินเขา
อาครับ ครับครับ
คือผมไม่ช่วย
ก็แทงหวยว่า อาจจะเรียกว่าไม่ฟ้องนะครับก็ไม่เป็นไรแต่แบบนี้
ผมยังไม่เชื่อขนาดนั้นนะผมเพียงว่าให้ดู
ครับครับ อา
สถิติอาจจะถูกลบไปก็ได้
ครับแต่แบบนี้ว่าถ้าดูในมุมมองแบบนี้คือ กระบวนการของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการ ศาลท่านเองก็ดีคือทนายด่างมองว่า มันผิดปกติหรือยังไงคือพอเป็นเรื่อง112ถึงต้องฟ้องหมด
ในสภาพสังคมปัจจุบันไม่ใช่ในสภาพสังคม ที่เป็นแบบทุกวันนี้
ครับ
ไม่ใช่สิ่งผิดปกติ
อืม
มันเป็นสิ่งที่จะต้องเขาจะต้องทำแบบนั้น
ครับ
ผมเล่าให้ฟังงี้
อา
สมมุติเป็นคดี112เนี่ย วันหนึ่งจำเลยได้รับการประกันตัวไปแล้วป่วย การเลื่อนคดีเนี่ยมันต้องพิจารณาคดีต่อหน้าจำเลย
ครับครับ
ถูกไหมในคดีอาญาโดยเพราะโทษสูง
ครับ
15 ปีเนี่ย ทุกคดีต้องขึ้นไปปรึกษา ผู้บริหารเช่นถ้าอยู่ศาลอาญารัชดาก็ต้องขึ้นไปปรึกษาอธิบดีศาลอาญาว่า
ครับ
จะให้เลื่อนหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องจริง
อืม
ผมพูดไม่ได้โกหก
ครับ
ทุกศาลในกรุงเทพศาลอาญากรุงเทพใต้
อา
จะเลื่อนหรือเปล่าต้องขึ้นไปปรึกษา
อา
และอิสระของผู้ศาลตุลาการแต่ละท่านเพราะการให้เลื่อนหรือไม่ให้เลื่อนคดีเอาแค่นี้นะ
ครับ อืมๆ
ไม่ใช่ยังไม่
แค่ยังไม่ต้องตัดสิน
ตัดสินนะ
ครับ
ยังไม่ต้องว่าจำเลยขอ ผู้ต้องหาหรือจำเลยขอออกหมายเรียกพยานหลักฐานแล้วไม่ให้นะ
ครับ
มันต้องไปปรึกษาซึ่งปรึกษาทำไม
อืม
ก็ การพิจารณาให้เลื่อนหรือไม่ให้เลื่อนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพิจารณาคดี ซึ่งเป็นอิสระของผู้พิพากษา
ครับ
เจ้าของสำนวนอยู่แล้ว
กับคดีอื่นเป็นไหมที่ต้องขึ้นไปปรึกษา
เท่าที่ผมทำก็ไม่เป็น
ครับ อาแต่112ต้องปรึกษา
ครับ
อาทุกคดีไหมครับ
ทุกคดีครับ
ที่พี่ด่างทำคือทุกคดีเลย100%เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็คือความผิดปกติ
คือผมไม่รู้ว่าการว่าปรึกษาหรือสั่งเนี่ยมันคืออะไรกัน
อืม
มันมีเส้นบางๆ
ครับ อ๋อๆๆๆ
อันนี้ผมยังไม่พูดถึงเรื่องการตัดสินนะ
ครับ
ถ้าที่พูดตัดสินสนุกเลย
อา
ในคดี112นี่มันมี
ครับ
เวลาตัดสินมามันมีเรื่องสนุกเยอะเช่นว่า
อืม
ที่เขาใช้คำว่าหมิ่นประมาทร.4ก็ผิด
อา
หมิ่นประมาทพระนเรศวรก็ผิดเลยทำนองนั้น
ครับ อา คือมันสนุกสนุกปนเศร้า
คือ ปนเศร้าตรงนี้ว่าจริงๆแล้วมาตรา112เนี่ยเขามีความประสงค์ ที่จะคุ้มครองพระมหากษัตริย์
ครับ
พระราชินี องค์รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการ
ครับ
ซึ่ง อาจารย์หยุดแสงอุทัยปรมาจารย์ทางอาญาบอกไว้แล้วต้องหมายความถึงคนในปัจจุบัน
อืม
ถ้าคุณไปพูดถึงคนในอดีตด้วยก็ได้คนติดคุกกันเยอะเพราะอาจารย์ปรีดีถูกคนด่าเยอะท่านเป็นผู้สำเร็จราชการ
ครับ อา
ตอนนี้ต้องถือท่านอดีตท่านเคยเป็นผู้สำเร็จราชการ
ครับ
ถ้างั้นหมิ่นอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ก็ผิด
แต่หมิ่นพระนเรศวรมีจริง
มีการตั้งแต่ว่าตอน
อา ครับ
หลังก็คงละอายใจก็เลยไม่ฟ้องแต่หมิ่นร.4เนี่ยมีลงโทษกัน
อ๋อครับแชร์หน่อยแชร์หน่อยครับพี่ทนายว่ารายละเอียดเป็นยังไงคืออะไรที่รู้สึกว่าพอทำคดี112แล้วมันสนุกปนเศร้าที่สุดมันเคสไหน
เคสที่ผมทำก็ยังไม่ได้ตัดสินแต่ว่ายกตัวอย่างนะ
ครับ ครับ
ที่เอาสักสองเรื่องกัน
อา
เรื่องแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การชุมนุมที่วันที่19กันยาปี62หรือ 63ที่เขาเรียกคดีปักหมุดสนามหลวงอะ
ครับ ครับ
ที่น้องๆไปแล้วก็ไปปักหมุดที่สนามหลวงคณะราษฎรที่สนามหลวงมีการเดินขบวนจะไปยื่นหนังสืออะไร
อาปักหมุดคณะราษฎร ครับ อา ครับ
ว่าขอให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
อา
อันนั้นเนี่ยมันมีปัญหาว่า เราขอเอกสารที่เกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
ที่น้องเขาพูดเขาไม่ได้วิจารณ์จริงๆในความเห็นของทนายจำเลยเนี่ย
ครับ
น้องๆ10 กว่าคนเนี่ยเขาไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์องค์พระมหากษัตริย์
ครับ
แต่เขาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลประยุทธ์ ที่คุณไปออกกฎหมายที่ทำให้พระมหากษัตริย์เสื่อมเสียเช่น
อืม
การไปโอนทรัพย์สิน ของสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ให้กับ ให้เป็นส่วนพระองค์
ครับ
ก็ดีหรือการ ไปโอนกำลังพลที่จริงรัฐบาลมีหน้าที่ดูแล
ครับ
ไปให้อยู่ไปเป็นของพระมหากษัตริย์ซึ่งอันเนี้ย ผมเชื่อว่าในหลวงท่านไม่ต้องการหรอก ใช่ไหมฮะเพราะอำนาจในการดูแลความปลอดภัยพระมหากษัตริย์หรืออำนาจในการนั่นรัฐบาลมีหน้าที่ที่จะต้อง
ครับ
ทนุบำรุงองค์สถาบันอยู่แล้ว ท่านต้องการอย่างไรก็ต้องจัดหางบประมาณให้ท่าน แต่ว่าการที่จะเอาทหารไปแล้วเกิดทหารที่โอนไปเกิดเขาทำผิดขับรถไปชนคนอื่นหรือทำเกเรอะไรก็เสื่อมเสียถึงสถาบัน
อืม
เราตั้งแต่ไหนแต่ไรมาหลัง2475เราไม่เคยมีเรื่องแบบนี้
ครับ
พอเด็กวิพากษ์วิจารณ์ เราขอเอกสารต่างๆศาลไม่ออกหมายให้
อืม อืม
หรือกรณีอย่างที่ว่าเดินทางไปสถานทูตที่กรณีที่ว่า ไปสถานทูตเยอรมันอะไรเงี้ยก็ถูกอยู่ๆก็โดน 112แล้วก็มีการขอหมายเรียกเอกสารที่เกี่ยวกับในประเด็นแห่งคดี
ครับ อา ครับ
ก็ศาลก็ไม่ได้ออกให้
อืม
โดยอ้างว่าไม่เกี่ยวกับคดีทั้งที่ความจริงก็คือประเด็นที่เขาพูดอะ
ครับ
ถูกผิดก็ไม่รู้แหละ
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องน่าหนักใจเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า การใช้ดุลพินิจวิจารณญาณไม่เกี่ยวกับการตัดสินคดีในการดำเนินกระบวนพิจารณาเนี่ยเป็นอิสระจริงหรือเปล่า
เป็น2เคสที่เรารู้สึกว่า มันก็ปนเศร้า
ครับ
ก็แล้วก็แปลกประหลาดนะครับคุณผู้ชมก็เราคุยกันมาเกือบ1ชั่วโมงแล้วนะครับคุณผู้ชมเกือบ 1,000 คนทุกๆช่องทางอยู่กับเรานะครับก็หลายๆคนทักทายเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่ารอติดตามทนายด่างอยากให้พูดถึงรายละเอียดที่สงสัยพูดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมช่วงต้นรายการ อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะไปย้อนฟังได้นะครับ เขาบอกว่ารอวันศุกร์วันศุกร์นี่คือไปนัดเขาหรือว่าเราจะได้
ผมเป็นคนนัดเอง
อ๋อนัดเองแต่ว่าก็เลยไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้
ยังไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า
ครับครับช่วงท้ายครับทนายด่างถามแบบนี้ว่า ผ่านมา7วันกับการเสียชีวิตของคุณบุ้งเนติพรนะครับบุ้งทะลุวัง ความหวังที่เราจะเห็นว่าผู้มีอำนาจผู้เกี่ยวข้อง เขาจะมีการตอบสนองกับเรื่องนี้เนี่ยแล้วก็นำไปสู่เรื่องของสิทธิการประกันตัวการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอะไรต่างๆเราหวังมากน้อยขนาดไหน
แยกเป็นสองส่วนนะฮะส่วนคดีของความตายของคุณบุ้งเนี่ย
ครับ ครับ
ผมคิดว่าคง คงไม่ได้รับความร่วมมือผมพูดไว้ก่อนแต่ผมหวังว่าเราจะได้เอกสาร
อาๆครับ
ได้กล้องวงจรปิด แต่ ถ้าผมไม่โกหกตัวเองผมเชื่อว่าเขาคงไม่ให้
อืม
แต่อย่างไรก็ตามคดีนี้เนื่องจากบุ้งเสียชีวิตในการควบคุมของเจ้าพนักงานของรัฐ ก็ต้องมีการไต่สวนการตายโดยศาลอยู่ดี
ครับ
ซึ่งถึงตอนนั้นก็คงต้องสู้กันอีกยกหนึ่ง
อา
ต้องอยู่ที่ว่า เราจะได้ความยุติธรรม
ครับ
จากกระบวนการไต่สวนหรือเปล่า
อืม
แต่ผมเชื่อว่าราชทัณฑ์คงไม่ให้ผมหรอก
ครับคือหวังว่าจะได้
หวังยังหวังฮะยังหวังเต็มที่
แต่ ถ้าแบบไม่โกหกตัวเองคือคิดว่าคงไม่ได้รับความร่วมมือ
เขาคงไม่ให้นี่เราก็พูดแบบแฟร์ๆตรงๆใจเรานะเพราะว่าถ้าเราพูดว่า
ครับ
เราจะไปพูดเอาใจว่าคิดว่าเขาคงจะให้คงจะมีความเมตตาเนี่ยผมไม่ค่อยหวังเท่าไหร่
อืม
ผมคิดว่าไม่ใช่อยู่ที่ตัวบุคคล
ครับ
กรมราชทัณฑ์เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของระบบมากกว่า
อืม
แต่ ต้องขอพูดผ่านไปยังกรมราชทัณฑ์นะ
ครับ
ผ่านรายการนี้ว่า ญาติพี่น้องของบุ้งไม่ได้หวังว่าจะดำเนินคดีอะไรกับใคร
ครับ
ต้องการพิสูจน์ความจริง
อา
แล้วต้องการให้มันเกิด สิ่ง ที่เป็นการปฏิรูประบบการรักษาพยาบาลผู้ต้องขังหรือจำเลยในคดีอาญาที่ศาลไม่ให้ประกันและถูกขังอยู่
อืมอืมๆแค่นั้นเลย
แค่นั้นนะ
อ้อไม่ได้ว่าจะไปจงใจเอาผิด
แต่ว่าถ้าเกิด
ตั้งแต่แรก
มันเกิดเป็นเจตนาใช่ไหมเพราะเราก็ไม่ได้ทิ้งทุกอันน่ะ
ครับ
ตอนนี้เรายังรอผลตรวจเลือดกับเนื้อเยื่ออยู่
อืม
ซึ่งส่งไปที่แลบของธรรมศาสตร์ที่โรงพยาบาลรามาอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ครับครับ
ส่วนเรื่องกรณีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ผมเชื่อว่ามันคง ไม่ง่ายนักหรอก
อืม
เพราะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเป็นองค์กรเจ้าของอำนาจตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลเนี่ย
ครับ
ราชทัณฑ์เนี่ยผมว่าไม่มีใครอยากเสียอำนาจ ให้กับประชาชนหรอก
ครับ
เพราะฉะนั้นคงจะต้อง ต่อสู้กันไปอีกยาวนานไม่รู้ในยุคของผมผมจะได้เห็นหรือเปล่า
อืมๆๆก็ถ้าพูดกันตามในใจของพี่ด่างคือไม่ใช่เรื่องง่ายทั้งสองเรื่อง
ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันต้องมีหินก้อนแรกเสมอ
อาๆๆครับ
คือน้องพวกนี้ เขาทำในสิ่งที่คนรุ่นผมไม่กล้าทำ
อาพี่ด่างมองย้อนกลับมายังไงเราเคยเป็นนักต่อสู้เรียกร้องอะไรประมาณนี้แหละเหมือนกัน
ครับ
เรามองย้อนกลับมาในวันนี้สิ่งที่คนรุ่นเขาเนี่ยเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเลยก็ได้นะครับ สิ่งที่เขาทำกันอยู่เรามองเห็นกระบวนการต่อสู้ของพวกเขามันมีความหวังหรือว่ามันสะท้อนอะไรบ้างครับ
ผมมีความหวังกับเขาเพราะผมเชื่อว่าโลกนี้เป็นของพวกเขา
อืม อืม
เวลาเนี่ยมันจะควบคุมพวกเราไม่ใช่เรานะคุณเก่งยังมีอยู่นะ
ครับ
เวลามันจะรวบรวมพวกผมเนี่ย
ครับ
กับคนรุ่นผมที่มีอำนาจบาตรใหญ่เนี่ย
อืม
หมดสิ้นไป
อืม
แต่คนรุ่นพวกนี้คนอย่างคุณเพนกวินคุณลุงอานนท์เนี่ยเขาจะเป็นใช่ไหมบุ้งถ้าไม่ตายซะก่อนนะ
อืม
ใบปอน้องหยก
อีกหลายคน
เขาจะต้อง
ครับ
ขึ้นมาเป็นผู้ยังไงที่สุดเขาต้องรับผิดชอบสังคม
ครับ
อันนี้คือความหวังผมหวังมาก
อา
ว่าเขาจะต้องทำให้สำเร็จ
ครับ
ถ้าถามว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไร อันนี้เป็นคำถามที่สองผมตอบว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
เมื่อ40 กว่าปีที่49 ปีที่แล้วเขาฆ่าคนที่ธรรมศาสตร์เขาหวังว่าจะ ไม่ให้มันเกิดการต่อสู้ใดๆเกิดขึ้นอีกแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่ปีก็เกิดพฤษภา
ครับ
35เกิดการต่อสู้ของผู้คนในเดือนที่ปี
ครับ
53คือผู้คนไม่ยอมแพ้หรอกเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย โลกทั้งโลกเขาเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ครับ
คุณจะยอมให้คนในประเทศไทยยังคงอยู่กับระบอบเก่าได้ไง
ก็มีความหวัง
เพราะฉะนั้นผมยังหวังอยู่ว่าระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงจะเกิดขึ้น
ครับคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันได้อยู่นะครับช่วงท้ายๆจริงๆนะครับหลากหลายคนแสดงความคิดเห็นเข้ามาว่าได้ความรู้มากค่ะเดี๋ยวไปย้อนฟังนะครับอีกท่านบอกนะครับ บางท่านบอกว่าฟังแล้วหดหู่แต่ก็อยากสู้ต่อ อ๋อมันเป็นความจริงๆใช่ไหมพี่ด่างคือหมายความว่าพอเราเวลาเราฟังว่าการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมมันจะยากหน่อยการต่อสู้เรียกร้องในเรื่องของความยุติธรรมให้คุณบุ้งความชัดเจนอะไรต่างๆมันจะยากหน่อย
ครับ
อืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องเราต้องยอมรับความเป็นจริง
อืม
แต่ว่าถ้าถึงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเหมือนน้ำอ่ะ
ครับ
พอเวลามันอุณหภูมิได้ที่ปุ๊บมันเดือดเลย
ครับครับ
ถึงเวลานั้นใครก็เอาไม่อยู่
ครับครับหลากหลายคนแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับทีมงานอาจจะเอาโพลที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับก็เป็นสรุปผลโพลอีกสักครั้งนะครับผมเห็นทุกความเห็นนะครับเกือบ 1,000 ท่านนะครับที่ดูสดอยู่ขอบพระคุณไว้ณที่นี้นะครับ หลากหลายคนบอกว่าพร้อมสู้ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับจริงใจกับเรื่องนี้สักทีเชื่อว่าการเปลี่ยนผ่านจะมานะครับหลากหลายท่านบอกนะครับคุณสายเขียวบอกว่า หลากหลายคน อยากให้มีกำลังใจไปต่อนะครับทนายด่างพูดดีมากเลยครับ อยากให้มาชี้แจงรายละเอียดบ่อยๆเข้าใจว่าช่วงที่ผ่านมา1 สัปดาห์ที่ผ่านมาให้สัมภาษณ์นักข่าวเยอะมากแทบคือทั้งศูนย์คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยคือทำงานกันไม่หยุดเหมือนกัน
ครับน้องๆจริงๆคือผมไม่ได้เป็นคนที่ทำอยู่คนเดียวผมก็ถือเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
น้องทนายความ เกือบทุกคนรวมทั้งน้องๆเยาวชนที่เป็นเพื่อนของบุ้งเขาก็มาช่วยเหลือกันจนผมก็คิดว่า
ครับ
นี่แหละเป็นความหวัง
ครับ
ถ้าไม่มีน้องๆที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เราคงมาไม่ถึงวันนี้ครับ
ครับครับคุณผู้ชมช่วงท้ายจริงๆมีผู้สนับสนุนรายการเพิ่มเข้ามานะครับเข้าใจว่าเป็นเงินยูโรใช่ไหมทีมงาน ยูโรปะ ยูโรนะครับสนับสนุนเข้ามาไม่แน่ใจว่าดูอยู่ที่ประเทศไหนนะครับขอบพระคุณนะครับคุณนาดินนะครับสนับสนุนเป็นสกุลเงินยูโรเข้ามานะครับขอบพระคุณนะครับหลากหลายท่านทีมงานอาจจะเอาผลโพลขึ้นมาหน่อยแล้วกันจริงๆผลโพลเนี่ยมันก็ต้องตอบในมุมมองของผมนะก็ต้องตอบว่าเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับมี 3% ไม่เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยหรือไม่กับข้อเรียกร้องเรื่องของสิทธิการประกันตัว ของผู้ต้องหาทางการเมืองนะครับก็เป็นข้อเรียกร้องพื้นฐานของนักกิจกรรมเขานะครับคุณผู้ชมครับช่วงท้ายๆที่คุณผู้ชมดูอยู่ยังแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาอยู่ได้นะครับครบถ้วนหลากหลายคนบอกว่าอยากรอวันศุกร์แม้ว่าจะแอบไม่มีหวัง <laughs> ผมอ่านดูแต่อยากรอวันศุกร์เข้าใจว่าวันศุกร์ก็จะไปตามที่ราชทัณฑ์นะครับครับวันนี้ครบถ้วนครับขอบคุณทนายด่างกฤษฎางค์
ครับ
นุจจรัตน์ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.